เอาแป๊บนะขออยู่ด้านนอกแป๊บหนึ่งอัด แป๊บ สวัสดีครับ วันนี้จะมาอัดไมครับ EP ที่ 1กันนะครับ EP 1อาจจะช้าๆนะ แต่ต้องขอพูดชื่อนะ
พี่สกัดมันยังทำไม่ได้เลย
ไม่ทำอะไร
อัปเดตลูกอยู่อ่ะ
ทำไหน เอาเลยเอาเลยเอาเลย มาแล้ว หื
โอ้ นังนังนัง
เนี่ย
I don't care at all.
ตายแรงตายแรงเลย ไอเกม มีเกมทำไมวะ ไอเคยังอยู่ในเกม ต่อแป๊บ
บอโอบ พ่อน้องชื่อน้องเป็นบอใบไม้ใช่ปะ พ่อ ชื่อน้องเป็นบอใบไม้ใช่ปะอโอบอโอบใช่ปะ ฮะ อโอบอใช่ปะ
เอ้ย นี่
ตกลง
อย่ายุ่งอบอย่ายุ่ง
พี่ละกัส
ของมัน
โอ้ยยังติดชื่อช่องอยู่เลยอ่ะ
เริ่มเลยครับเริ่มเลย
โอ้ยหนูไม่เอาพี่ละกัสหนูไม่เอานามสกุล
โอ้ ก็ช่างมันดิ
ยีไทย
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
หนูเล่นในแอปเดียวกับพี่เวกัสเลย
เงียบเงียบ
<laughs>
ไม่ได้เอาหูฟังไปอ่ะไอ้กัสไม่ได้เอาหูฟังไปเลยเสียงมันเบาเสียงเบามาก เรียกว่าโคตรแบบโคตรโคตร นี่เนี่ยไอ้ปันน่ะไอ้ปันน่ะ
คนไหนวะ
เนี่ยไอ้ดำดำเนี่ยไอ้ดำดำเนี่ย
เนี่ยเหรอ
มันแอบจีบสาวไอ้ปันอ่ะ มันจีบสาวทั้งหมดเลยเว้ยเพื่อนในกลุ่มพี่อ่ะ
จะเป็นลม
อันนี้พูดจริง มันแอบจีบสาว
แล้ววันนี้ใครไปรับอ่ะ นี่ใครลงไปรับพี่เวกัส
ก็แม่ติ๊กไงไม่ใช่ ไม่มีใครลงมาเลยแต่ไอโอบอกว่าไอโอเปิดกระจกออกมาว่าพี่บอกกี่ครั้งเนี้ยว่าอย่าออกไป
พี่อย่าออกไปได้ไหม
ไอปันอันนี้ไอปันพูดนะอันนี้พี่ไม่ได้พูด
พี่เวกัสรับวิดีโอโหลดออกเลย
ทำตั้งเสือเอาไปทำ
อะไร
ไปทำนะเสือ
สั่งสอนเพื่อนพี่บ้างดิว่าอย่าพูดอ่ะ
มันต้องสั่งสอนดิวะ
ไปเลยหมอ
ไม่ต้องสั่งสอนก็ได้
ไม่ใช่พี่เวกัสบางทีอ่ะ
อะไรเหม็นๆ
มันอาจจะอะไรนิสัยไม่ดีก็ได้นะ
ไม่พี่ว่ามันแบบสนุกมากกว่าเพราะว่า เต็มเลย แล้วแถมสนุกด้วย มันแบบ นี่พี่เข้าแมปเพื่อนอยู่ ความจริงอันนี้พี่เล่นกับเพื่อนนะที่ชื่อว่าเกมแต่เกมมันนี่หน่อยมันแบบชอบเสกของ คือแบบพี่จะไปฆ่ามังกรอ่ะ อันนี้มีมังกรเปล่ามันต้องมันแบบ เฮ้ยปืนฟื้นชีพปืนฟื้นพลังไม่เอา ไอเบีย มันทำอะไร กูเข้าไปเด็กน้ำอย่าไปพูดด้วยไอ้สัตว์ทำไมปากเหม็นวะ ไม่ได้ด่ามึงนะ
แมสเหรอ
เมียพี่
เกะกะมาก
เกะกะสายตามึง
พี่เวกัสทำอะไรอ่ะ
ฮะ
พี่เวกัสทำอะไรอ่ะ
<laughs> ไม่ได้ทำ อันนี้ไม่รู้อันนี้มันเป็นไปเองนิ้วมันนี่นิ้วมัน
ผีเข้าเปล่า
โอ้
โอ้ได้ดาบก่อนหนูเลยอ่ะ
นี่เคยเกมเว้ยเกมเพื่อนพี่ อันนี้แม่ค้านะอันคลิปโคตรสั้นอ่ะคือพี่ไปถึงเกาะตรงนู้นปุ๊บหยุดอัดเลย ไม่รู้ไหม เพื่อนแม่งไม่ได้ช่วยเลย
ทำไมอ่ะ
คือไอ้เกมมันค้างเว้ย
แตกหนึ่ง สวยพี่สวย เหมือนพี่เป็นนักแข่ง
ไม่ได้อีสปอร์ตอีสเปิดเลยดอก
เออ
ไม่อยู่ไม่อยู่ เฮ้ยพี่ลืมใช้ตาแล้วสังหาร
โอ้ย
ไอ้บ้านี่กัด เอไปกดกระโดดให้พี่เลยไง
ไม่ได้โก
เองกด
ได้กด
มือเองไม่โดนไง
ไม่ได้ไปโดนมันอยู่ตรงนั้นหนูก็จะบอกพี่เวกัสว่าพี่เวกัสทำคลิปให้หนูหน่อยอ่ะ
ไม่ตอนนี้เองน้อยเองก็ตบโทรศัพท์
ก็ใช่ไงหนูตรงโทรศัพท์แบบเนี้ย
มันโดนพี่เองก็บอกว่าอุ้ย แต่มันไม่ได้มีปัญหานี่ เนี่ยตรงเนี้ยเลยคลิปเลยจบเลย
วินเนอร์จ้าวินเนอร์จ้า
เจอโปเจอโป
เอ็ดดีเลย โปรอโอ้ มันไม่ตั้งไอ้หรอ หนูเชื่อนะมันไม่ใช่ โปรหรอกไม่เป็นไร ถ้าโปรนะมันจะไม่ยุ่งมัน
พ่อแม่
อุ้ยยังเก่งอ่ะ
ไปตีพ่อแม่ แม่จะได้ไม่หลุดนี่เอ็นไปฟัง
นะจ้านะจ้า เดิน
เมื่อกี้พี่นึกว่าโปรอะ
ฮะ
เมื่อกี้พี่นึกว่าโปรเฮ้ย อ๋อนี่ไงผู้เล่นนึกว่าบอทที่ไหนได้ไม่ใช่บอท
ใคร
มันเป็นโปรเปล่าวะทำไมเสื้อมันแบบเป็นเสื้อนักบอล ถ้าเสื้อนักบอลนี่มีคนที่ได้แบบเล่นโคตรเก่ง เสื้อบอล
โหแต่ยังกาก
กากบ้าเลยคือเมื่อกี้มันยิงไอ้วอลพี่มันยิงพี่ไม่โดน
ดำหรอปะดำนะ
เขาแจกชุดฟรี
ไหนว่ามาจากใจ
ชุดฟรี
ชุดฟรีเลย
ทำไมหนู
มันไม่ได้ถาวรนะ3 วันเอง
ไม่ได้
มึงไม่ได้กดรับ
หนูรับไปแล้วนะ
ลำบาลำพำเกะ ลำลำบาลำพำเกะ
อยากลองมากแต่หนูว่ามันจะเป็นพิเศษ
แกต้องเป็นอะไรทำแกะดิ
ลำบาลำพำเกะแปมแปมไปแปมแปมเปะ ลำบาลำโอ้ย ลำบาลำพำเปะอันลำละละ เดี๋ยวเอามือเข้าสิง ไม่เอา
ไหนมันทำแกะ
อัดเกมอยู่ ใจเย็น
ใจเย็นครับพี่น้อง โอ้ย
ติดตามชมรายการ
แล้วพี่เวกัสจะลงไงอ่ะ เชื่อดิมีคนดักพี่เวกัสข้างล่าง
วงโอ้ย พี่โอบเองมันบ้า เจอคนเจอคน โฟกัสไอ้ปืนลูกซองอันเนี้ยนั่นแหละมันยิงแบบไกลได้เว้ยเนี่ย ปืนยิงไกล
ใส่ชุดของผู้ชาย ชุดนินจาดาม
นินจาดามบ้าง
ใส่ชุดนินจาดำ
นินจาดำเป็นชุดโปนะแต่ไม่ได้ทำให้เราเก่งขึ้นหรอกเล่นกากขึ้นกว่าเดิมดีกว่า
ก็ นี่
โอ้
สี่
เอามาตักว่าไปเลย
โย อุ้ยอุ้ยเต็มเต็ม
บ้านในการอ่ะ
เลือดเต็มมันเหรอ
กลับบ้าน แล้ว อันนี้อ่าน จะโทรลูก จะโทรแม่ด้วยนะคะได้ไหม นะ ไม่ใช่แล้ว นะ
อุ้ย
ไปดูเถอะ
นักแข่ง
ไม่เคยเลย
เจอนักแข่งแล้ว CGG สองคน
เลย
แต่ไม่เอาดีกว่า เร่งอัตรายิงหัว
อุ้ย
นี่ค่ะคุณ
ไม่เอาโอกพี่ไม่ได้เล่นกับ
ก็เป็นทำกันได้เลยนะคะไม่ต้องเอากับเรา ทำกันบ้านได้เลยค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยว
ไอ้ ได้ไง
คือแล้วไม่ใช่นักแข่งเหรอ
แม่ว่าจะดูอัน
ได้ไงวะ โอ้เสียดาย
เราอุตส่าห์จะอัดตายิงหัวนะเนี่ย
โอ้
รักไหม
ทุกคนครับ
รักเพลง
เอาใหม่เปล่าเอาใหม่เปล่า
ลูก
ใหม่ได้นะเอาใหม่ได้นะครับ
รักโลก
โอ้อย่าเพิ่งพี่อัดเกมดู
ก็โอเคนะ
เดี๋ยวจะต้อง เริ่มใหม่ใช่ไหม เราเริ่มใหม่เองเราเริ่มใหม่ดิ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้อัดเกมอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลย
ใต้คอมเมนต์
ใครอยากให้อัดเกมอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยคลิปนี้ Free Fire ใครจะให้อัดนะครับ EP ที่3แบบจัดเต็มก็บอกว่าได้ เมื่อกี้คือ EP D3 ของไม้ค้าเมื่อกี้มัน ไม่ได้สมมันไม่ได้เต็มเรื่องไงคือเพื่อนมันมายุ่งอ่ะเดี๋ยวอัดที่หลังก็ได้นะคะ
จะของพวกเขาเฮ้ย
โอ้ยาพี่อัดเกม สำหรับคลิปนี้ก็ ไปแล้วนะบาย